สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Teacher อาลิสาเจสกุลค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเพลง Row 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 Your Boat นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการร้องเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็แปลคำศัพท์ด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการร้องเนื้อเพลงนะคะ เรามาทวนการร้องโน้ตเพลงของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะ One, two Do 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 Re Mi Mi Re Mi Fa Sol Do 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 Sol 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 Mi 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 Do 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 Sol Fa Mi Re Do อีกรอบหนึ่งนะคะ One, two Do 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 Re Mi Mi Re Mi Fa Sol Do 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 Sol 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 Mi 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 Do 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 Sol Fa Mi Re Do เอาละค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการฝึกอ่านเนื้อเพลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหัดอ่านทีละสองห้องนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านตามคุณครูค่ะ Row, row, row your boat อีกรอบค่ะ Row, row, row your boat สองห้องต่อไปค่ะ Gently down the stream. Gently down the stream เก่งมากค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะ แปลว่า พายพายค่อยๆ พายเรือลำเล็กไปตามลำธารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปต่อกันที่สองห้องถัดไปค่ะ Merrily, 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 merrily อีกรอบค่ะ Merrily, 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 merrily โอเคค่ะ เราไปต่อที่สองห้องสุดท้ายกันเลยนะคะ Life is but a dream. Life is but a dream เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะอ่านสี่ห้องสุดท้ายนะคะ พร้อมนะคะ Merrily, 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 life is but a dream. อีกรอบนะคะ Merrily, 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 life is but a dream. เก่งมากค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะ แปลว่า เริงสำราญ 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 ชีวิตผ่านไปเพียงแค่ความฝันค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการฝึกร้องเนื้อเพลงกันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกกันทีละสี่ห้องค่ะ เรามาเริ่มกันที่สี่ห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนทุกคนร้องตามคุณครูค่ะ One, two, row, row, row your boat gently down the stream. อีกรอบหนึ่งนะคะ One, two, row, row, row your boat gently down the stream. เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ห้องต่อไปเลยนะคะ สี่ห้องถัดไปค่ะ เตรียมตัวค่ะ One, two, Merrily, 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 life is but a dream. อีกรอบนะคะ Merrily, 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 life is but a dream. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปร้องทั้งเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ One, two, row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. อีกรอบหนึ่งนะคะ One, two, row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่คำศัพท์ของเพลงนี้กันค่ะ คำแรกนะคะ row อ่านอีกรอบค่ะ row แปลว่า พายเรือ แจวเรือค่ะ คำต่อไปค่ะ gently gently แปลว่า ค่อยๆ อ่อนๆ ค่ะ คำต่อไปค่ะ stream stream แปลว่า ลำธารค่ะ คำต่อไปค่ะ merrily merrily แปลว่า อย่างร่าเริงค่ะ คำต่อไปค่ะ life life แปลว่า ชีวิตค่ะ คำต่อไปค่ะ dream dream แปลว่า ความฝันค่ะ เซอร์ไพรส์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เบื่อหรือยังอยู่บ้าน teacher เริ่มเบื่อแล้วเนี่ยอยากเจอทุกคนจริงเลย เอานะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องของเมโลดี้เพลง Row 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 Your Boat ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาร้องกันแบบ round song กันดูค่ะ จำได้ไหมคะกฎของ round song คืออะไร กฎของ round song ก็คือ ห้ามร้องเพี้ยนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว teacher จะเป็นคนร้องให้นักเรียนดูก่อนหนึ่งรอบ โดยที่จะมีคลิปข้างๆซ้อนมาเป็นเมโลดี้ลายสองนะคะ อะอยากดูกันไหมเอ่ย ถ้าอยากดูนะคะ เตรียมตัวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอตั้งเสียงก่อนนะคะ อันนี้เป็นโน้ตเสียงแรกนะคะ One two Row, row, row your boat gently down the stream.
Merrily, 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 merrily,
Gently down the stream. Life is but a dream.
merrily, merrily, merrily,
Merrily, life is but a dream. เอาละค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ round song นะคะที่ teacher แสดงให้นักเรียนดูต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องร้องกับ teacher ด้วยนะคะ โดยที่นักเรียนจะร้องเป็นลายที่สองนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้คิวในคลิปข้างๆนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ One two Row, row, row your boat gently down the stream.
Row, row, row your boat
Merrily, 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 life is but a dream.
gently down the stream. Merrily, merrily,
Merrily, merrily, life is but a dream. โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนทุกคน หวังว่านะคะการเรียนในคลิปนี้จะทำให้นักเรียนหายเบื่อได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็คิดถึงกันเยอะๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เวลาออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า การบ้านให้นักเรียนทุกคนอัดคลิปวิดีโอเพลง Row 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 Your Boat โดยมีเนื้อหาในคลิปดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนบอกชื่อ นามสกุล ห้อง และเลขที่ สอง ให้นักเรียนร้องโน้ตและเนื้อเพลง ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของห้อง ภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ